ขอพูดต่อจากวันศุกร์ที่สิบเก้า คือตอนที่ได้เฝ้าท่านเวสสุวรรณ ข้าพเจ้าได้ขอบารมีจากท่าน ความรู้สึกเหมือนกับท่านเป่ามาที่มือมองไปที่มือตัวเองเห็นแดงจากทั้งสองมือ ท่านว่าเอาไว้ช่วยกันปราบสิ่งชั่วร้ายและไว้ทำการอันเป็นกุศลจะเป็นผลทั้งสิ้น คือ ตอนก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าได้เช่ามีดหมอมาจากที่วัดที่หลวงพ่อปลุกเสก เป็นไปกราบถามหลวงพี่วิชาท่านบอกว่า เป็นมีดปราบผีของท่านท้าวเวสสุวรรณ ตอนนี้ได้โอกาสมากราบท่านก็เลย ขอท่านให้ ใจตอนนั้นชอบฤทธิ์อยู่ด้วยก็เลยขอท่านให้ลงฤทธิ์ที่มือให้ วันนี้ตอนก่อนออกจากสมาธิ เหมือนกับมีเสียงทักให้ลุกได้ คือตอนหลังมานี่หลวงพ่อบอกว่า จะให้ ออกกลับได้เองคือไม่ต้องให้มีอาจารย์เรียกกลับ ก็มีความรู้สึกว่า ท่านแม่มาเรียกให้ลุกได้ ก็หันไปมองที่นาฬิกาพอดีแปดโมงสี่สิบห้านาทีตามที่ตั้งเอาไว้ ก่อนกลับ ก็กราบสมเด็จองค์ปัจจุบันท่านตรัสว่า ให้พยายามมาหาท่านทุกวันท่านจะสอนอะไรให้ คือ เหมือนกับท่านสอนว่าอย่าอย่าขาดจากการปฏิบัติอันนี้เพราะว่าเพิ่งจะเริ่ม ให้พยายามทำติดต่อกันไปเท่าที่จะทำได้ วันเสาร์ที่ยี่สิบขึ้นหกค่ำ ขึ้นไปไหว้พระที่พระจุฬามณี แล้วก็ได้พบท่านพ่อขุนศรีด้วยตอนหลังท่านพาเข้าไปในปราสาทท่าน มีโคมไฟดวงใหญ่อยู่ในตู้ที่ตกแต่งสวยงามมาก ท่านพ่อบอกว่าตั้งไว้เป็นประทีปถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังจะคุยกับท่านพ่อก็เห็นหน้าเด็กคนหนึ่งโผล่มาข้างๆ คือเป็นภาพด้านข้างของแกรู้รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกแต่อดีตด้วย กำลังดูใบหน้าแกว่าหน้าตาแกน่ารักดีตาโตแล้วก็แก้มยุ้ยค่ะ เหมือนกับหน้านั้นมาติดติดอยู่ที่หน้าเราด้วย สักครู่ก็พอดีเสียงลูกซ่ามาเรียกเคาะประตูเรียกก็เลยตื่นจากภวังค์ ตอนนั้นที่ไปเห็นใบหน้านั้นข้าพเจ้าเข้าใจว่าตอนนั้นจิตลูกคงจะมุ่งตรงมาที่ข้าพเจ้า จิตของเราก็เลยรับ มองไปเห็นว่าเป็นใบหน้าของลูก ลูกเรียกสักครู่ก็เลิกคุยอะไรนิดหน่อยแล้วก็เลิกไปเข้าห้องน้องแทน ข้าพเจ้าก็เลยกลับมาทำสมาธิต่อ เพราะมีความรู้สึกว่า อยากจะ ออกไปเที่ยวอะไรอะไรต่ออะไรให้มากกว่านี้ก็เลย ปฏิติประต่อกันตอนนั้น สมาธิที่ออกไปนี่อาจจะทรงได้แค่อุปจารสมาธิก็ได้เพราะว่า ไปแบบง่ายๆความรู้สึกว่าไปเห็นก็เห็นแบบง่ายๆจิตยังคงจะไม่เข้าฌานถึงฌานสี่แน่ๆ หรือยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันไปแบบง่ายๆนึกเห็นก็เห็นไปเลย ตอนนี้ก็ขอไปกราบสมเด็จองค์ปัจจุบันท่านพี่พรทิพย์เป็นผู้เมตตาพาไปท่านว่า ตามพี่มานี่แดนพระนิพพานนะ ท่านพี่ พามาถึงปุ๊บก็มีความรู้สึกว่าท่านให้มาดูว่ามันเป็นสุขเพียงใดสว่างไสว สว่างไสวกว่า มันมันจะถูกหรือเปล่าก็ไม่ทราบอาจจะเป็นเพราะจิตตอนนั้นมันดีดีหน่อยหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบรู้สึกว่าสว่างไสวมาก ในใจตอนนั้นก็นึกถึงคำของหลวงพี่วิชาขึ้นมาทันทีคือเดือนก่อนมากราบท่านท่านพูดเกริ่นเอาไว้ว่าพระนิพพานนะพวกเธอไปเที่ยวได้แต่อยู่ยังไม่ได้ พอกำลังดูชมวิวทิวทัศน์อยู่บนนั้นก็มีความรู้สึกว่าไปไม่ถูกไปไปเที่ยวบนนั้นไม่ถูกก็เลยกลับลงมาหาหลวงปู่ปาน เห็นท่านอยู่บนอาสนะท่านนั่งยิ้มอย่างเมตตาและบอกเป็นเชิงให้ไปกราบสมเด็จองค์ปัจจุบันเถอะ ท่านพี่พรที่พาเข้าไป มาหยุดหยุดหน้าที่ประทับพระองค์ท่านท่านนั่งอยู่ในดอกบัวแก้วแพรวพราว องค์ท่านห่มจีวรพระพักตร์อุ่มอิ่ม ข้าพเจ้านั่งอยู่ห่างท่านดูเหมือนว่าคล้ายๆมีอะไรอยู่ข้างหน้าทำให้เข้าไปไม่ได้ ข้าพเจ้ากราบขอคำสอนจากท่าน พอขอท่านนั้นข้าพเจ้าก็เห็น <coughs> เทียนสีขาว ลอยตรงข้างหน้าสองเล่ม ก็ดูว่าเอ๊ะเราไปเห็นเทียนได้ยังไงเนี่ย ในเมื่อเรา กำลังเอ่อพูดอยู่กับพระองค์ท่านอยู่ก็ดูตามไปเรื่อยๆ ก็เห็นว่าเทียนมันลอยอยู่เฉยๆสักครู่ก็เห็นว่าเทียนเล่มขวามือของข้าพเจ้าเนี่ยถูกตัดท้ายออกเหลือครึ่งเล่ม แล้วก็ตัดออกไปเหลือนิดเดียวก็ได้ยิน รู้ด้วยจิตว่าท่านตรัสว่า ถ้าเทียนมีน้อยเวลาจุดไฟก็ลุกได้ไม่นานก็ดับใช่ไหมเพราะไม่มีเทียนจะให้เผา ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าเราตัดขันธ์ห้าคือร่างกายได้ กิเลสคือความเร่าร้อนก็ไม่มีจะเผาเราได้เพราะเราตัดเหตุเสียแล้ว พอท่านตรัสจบข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกเข้าใจได้แจ่มแจ้ง ว่ามีความรู้สึกว่า คำสอนของท่านนี้กินใจมากไม่เหมือนกับที่ข้าพเจ้าได้รับฟังจากภายนอกสมาธิ แต่ถ้าจะให้บรรยายให้ ขยายความขององค์ของที่ท่านตรัสไว้คิดว่าจะต้องกินความมากแต่หลวงพ่อสั่งไว้ว่า ท่านสอนยังไงบอกมายังไงก็ให้พูดให้เขียนตามนั้นไม่ต้องไปขยายความหรืออะไรทั้งสิ้น พอข้าพเจ้าถอนจากสมาธิก็เลยมาเขียนบรรยายเอาขยายความเอาให้เข้าใจตามนั้นรู้สึกว่าต้องใช้คำมากกว่าตั้งสามเท่าแต่เมื่อมา บันทึกในเทปก็อยากจะขอเอา <coughs> แต่คำที่พระองค์ทรงตรัสไว้ และแต่ท่านผู้ฟังจะพิจารณาเอาตาม สติปัญญา ข้าพเจ้ากราบลาพระองค์ท่านแต่ก็ไม่ลืมแวะมากราบท่านแม่จิต วันนี้เห็นฉลององค์ท่านแม่ชัดขึ้น เป็นแก้วประกายออกสีทองอ่อนๆแต่แวววาวหมดพระภูษาสีเขียวสด ฉลองพระองค์สีทองอ่อนๆดูเหมือนสีบุษราคัมแต่อ่อนกว่านิดนึง ตอนจะกลับนี่รู้สึกว่าไวมากเหมือนมีใครมากระตุกที่นิ้วหัวแม่โป้งทั้งสองเท้า รู้ทันทีว่าท่านให้กลับได้จึงลืมตาดูนาฬิกา แปดโมงสามสิบห้านาทีวันนี้ไม่ได้ตั้งเวลาไว้เลยคิดว่า เอาเป็นสุดแล้วแต่ท่านจะให้ไปเที่ยวได้ ก่อนจะกลับนี่ไปกราบหลวงพ่อที่วัดด้วยเห็นท่านนั่งอยู่บนอาสนะสอนกรรมฐาน ท่านยิ้มแล้วว่าเออใช้ได้ข้าพเจ้าไม่จะพูดอะไรก็กราบลาหลวงพ่อแล้วก็กลับ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ด ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเก้า วันนี้ท่านพี่พรทิพย์พามากราบท่านแม่ศรีและท่านแม่จิต บนดาวดึงส์กำลังมีการประชุมกันเห็นนางฟ้านั่งเต็มไปหมด ลักษณะที่นางฟ้านั่งนี่ก็นั่งเหมือนกับพื้นที่เรานั่งกันธรรมดาไม่มีเก้าอี้อะไรใดๆทั้งสิ้น มีความรู้สึกว่าท่านนั่งเหมือนจะเบียดกันด้วยซ้ำคล้ายๆกับ ที่เรานั่งเจริญพระกรรมฐานกันที่บ้านท่านเจ้ากรมอะไรอย่างนั้น คือท่านนั่งกันเต็มไปหมดก็มองตรงไปเห็นท่านแม่ศรีประทับอยู่บน ถ้าจะพูดศัพท์ ทางโลกเราก็เหมือนเป็นบัลลังก์อะไรอย่างนั้น ข้าพเจ้าก็เดินตามพี่พรทิพย์ไปเพราะท่านพาเข้าเดินไปตรงกลางเลยพอเดินท่านเดินปุ๊บก็เหมือนกับ นางฟ้าท่านก็แหวกทางให้ข้าพเจ้าก็เดินตามไปไม่รู้สึกกลัว เห็นท่านแม่แม่จิตนั่งใกล้อยู่กับท่านแม่ศรี แต่เห็นมือท่านแม่จิตเรื่อยๆท่านว่าวันนี้อย่าลืมไปหาพระคุณเจ้าด้วยนะท่านจะสอนอะไรเพิ่มอีก ท่านพี่พรทิพย์พาเพิ่มขึ้นไปกราบสมเด็จองค์ปัจจุบันดังที่เราตั้งใจไว้ ทรงท่านทรงตรัสเตือนข้าพเจ้าว่า เคี่ยวบารมีสิบให้เข้มไว้กับตัดขันธ์ห้าสองอย่างนี้ทำให้หนัก วันนี้ท่านเสด็จมาโปรดใกล้ๆไม่เห็นไกลอย่างเมื่อวานนี้แล้ว ทรงตรัสว่าไปกราบหลวงพ่อด้วยนะ ข้าพเจ้าก็เข้าไปพบหลวงพ่อที่วิมานท่านคนเดียว ตอนนี้ท่านพี่พรทิพย์หายไปไหนก็ไม่ทราบไม่ยักเห็น ข้าพเจ้าเข้าซุ้มประตูไปเห็นหลวงพ่อนั่งบนที่ประทับยิ้มอย่างเมตตา ท่านกวักมือเรียกให้เข้ามาได้ ข้าพเจ้าคลานเข้าไปกราบท่านว่า ท่านท่าน สอนว่า มันฝึกให้คล่อง อย่าพยายามให้ขาดแม้สักวัน ในระหว่างยังไม่ได้พบฉันที่วัด ท่านว่าให้ตัดสังโยชน์ให้เด็ดขาดสามตัวแรกก่อน ค่อยๆไป เลยถามท่านว่าจะมากราบหลวงพ่อที่วัดเสาหน้าได้ไหมเจ้าคะ ท่านยิ้มเฉยๆไม่เห็นว่าอะไร ตอนนั้นคิดว่าเป็นการอนุญาตไปในตัวเสร็จ ก็เลยกราบเรียนท่านว่าหนูอยากขอเรียนต่อเจ้าค่ะ คืออยากไปต่อที่วัด ถ้าหลวงพ่อเห็นว่าอันนี้พอจะใช้ได้บ้างแล้ว คือพื้นฐานพอจะเป็นทางที่จะปฏิบัติต่อไปได้แล้ว ตอนนั้นด้วยความโง่ขอท่านไปบอกว่า ขอให้ท่านช่วยสอนวิชาสามให้ลูกด้วย ท่านก็ว่าเอาสิตั้งใจมันฝึกฝนไว้ก็แล้วกัน แล้วก็เลยลงมาลาท่านแม่จิต พอดีเสียงทักให้ออกพอดี แต่ออกมาแล้วใจก็ยังไม่อยากจะลุกจึงอยากทำสมาธิต่อ ก็กำหนดภาวนาต่อต่อไปหน้าหิ้งบูชานั้น เห็นหลวงพ่อมายืนอยู่ใกล้ๆด้วย ความรู้สึกปิติก็เกิดขึ้นอีก แปลกอยู่อย่างคือในสมาธิเวลาพบองค์ ไหนๆก็ตามความรู้สึกมัน บางครั้งคิดว่าคงจะดีใจมากๆที่ได้เห็นท่าน แต่ภาพในนั้นในสมาธินั้นมันไปอย่างเฉยๆใจมันเฉยๆไม่รู้สึกดีใจมากแล้วก็ไม่รู้สึกว่าปิติอะไรมากอย่างที่คิดเอาไว้ แต่พอมาเห็นท่านข้างนอกกลับรู้สึกว่าอยากจะร้องไห้ วันจันทร์ที่ยี่สิบสองขึ้นแปดค่ำเดือนเก้า วันนี้เห็นพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระสงฆ์อยู่ที่พระจุฬามณีด้วย คือก่อนที่จะเห็นพระเจ้าอยู่หัวนี่ข้าพเจ้าอ่านหนังสือหลวงพ่อ นึกขึ้นมาได้ถึงหลวงพ่ออมยิ้มที่หลวงพ่อท่านเห็น ก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นองค์ไหนอยากจะขึ้นมากราบท่านบ้างพอขึ้นมาถึงพระจุฬามณีแล้วก็เลย ขอท่านขอเห็นหลวงพ่ออมยิ้ม ปรากฏว่ามองไปมองมาเห็นพระองค์หนึ่งท่านนั่งอยู่ แสงสะท้อนของแว่นตาทำให้ข้าพเจ้านึกไปว่าเอ๊ะ พระองค์ไหนเนี่ยท่านใส่แว่นด้วยพอพอนึกว่าเอ๊ะแค่นั้นก็ภาพก็ชัดขึ้นทันทีปรากฏเป็นพระเจ้าอยู่หัวของเราท่านห่มจีวรเหลืองนั่งเหมือนบำเพ็ญภาวนาอยู่ ต่อมาก็ขึ้นมากราบหลวงพ่อที่วิมานท่าน มาที่หอระฆังก่อน แล้วขึ้นไปเคาะแค่สามทีคือใจมัน อยากจะฟังว่าระฆังบนนี้จะเสียงกังวานเพราะแค่ไหน ก็รู้สึกว่าเสียงดังกังวานแต่ไม่ ไม่เอ็ดหนวกหูแต่กังวานไปไกล ออกจากหอระฆังก็มากราบหลวงพ่อท่านให้ดูแดนพระนิพพานมีความรู้สึกว่าดินแดนนี้อยู่สูงเหนือเมฆ แต่จะเหนือสักแค่ไหนนี่เดาไม่ถูกเหมือนกัน มีปราสาทบนนั้นสวยงามอยู่หลายหลังหลวงพ่อองค์ท่านใสเป็นแก้วแต่ก็ยังทรงจีวร วันนี้กว่าจะมานี่ตั้งท่าที่สามหนเพื่อลูกมากวน พอลูกออกไปแล้วก็มานั่งทำต่อพอลูกเข้ามากวนแล้วก็หยุดเป็นอย่างนี้ตั้งสามพัก ขอวันนี้ขอท่านดูนรก คือใจตั้งใจว่าจะขอดูแต่ยังไม่ทันจะคิดว่าจะไปดูระหว่างที่ยัง อืมรอจะเที่ยวที่อื่นก่อนก็ปรากฏหน้าใบหน้าหนึ่งโผล่เข้ามาเป็นใบหน้าของนายเอลวิส เพรสลีย์ที่แกเพิ่งจะตายเมื่อเร็วๆนี้ ทีแรกก็มองว่าเอ๊ะหน้าใครนะมานอนอยู่หน้าซีดผมแกขาว บอกว่าหน้าตาแกเหมือนเอลวิสบอกใครนะพอนึกว่าใครแค่นั้นภาพก็ชัดว่าจิตก็รู้ว่านี่เป็นนายเอลวิสแน่ๆ ภาพที่เห็นนั้นแกนอนตะแคง ทางข้างขวา ส่วนมุมปากด้านซ้ายนั้นมีเลือดไหลเกิดแล้วเหมือนฉีกฉีก ท่อนตัวนั้นเห็นไม่ชัด จะมี อะไรเสียบอยู่หรืออะไรไม่ทราบอันนี้มองไม่เห็นจริงๆเห็นแค่ใบหน้าเท่านั้น แต่รู้ว่าภาพนั้นไม่ใช่ภาพของคนที่ได้รับความสุข เข้าใจว่ากำลังอยู่ในนรก คือท่านมาปรากฏท่านองค์ใดองค์หนึ่งคงเมตตา ให้ทำปรากฏให้ข้าพเจ้าเห็น ให้รู้ว่าที่เราเห็นเห็นชอบชอบอยู่น่ะจะลงนรกไปแล้วนะเพราะเด็กๆนี่ชอบในอาวุธมาก จึงกราบถามองค์ใดองค์หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆนั้นถามออกไปว่า ดูท่าทางเอลวิสนี่เป็นคนใจดีแล้วก็ได้เงินหาเงินหาทองมาได้มากแกก็คงทำบุญทำทานบ้างเหมือนกันไม่ใช่หรือเจ้าคะ ก็ท่านก็ตอบมาว่าแกก็ทำอยู่เหมือนกันแต่ลักษณะการทำบุญของแกเป็นการทำเอาหน้ามากกว่าไม่ได้ที่จะสงเคราะห์อะไร แล้วก็ข้อสำคัญตอนตายจิตแกไม่จับสิ่งเป็นกุศลเลยเพราะขณะมีชีวิตอยู่ปล่อยให้จิตมั่วสุมอยู่ในเรื่องกามที่เป็นส่วนมาก ท่าน พูดมาแค่นี้ข้าพเจ้าก็เข้าใจดีตอนนั้นจิตมันไม่ได้นึกว่าจะ อุทิศส่วนกุศลอะไรทั้งสิ้นทำไมไม่ได้นึกก็ไม่ทราบ วันนี้ไปแล้วทำไมตอนหลังๆนี่มีความรู้สึกว่าจะเคลิ้มเคลิ้มหลับไปหรือยังไงก็ไม่รู้ เพราะได้ยินเสียงจึงรู้สึกว่า ตื่นออกจากสมาธิพอลุกขึ้นก็จำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนที่จะลุกเนี่ยเราไปเที่ยวที่ไหนมา เอาว่าเรานี่แย่มากๆเมื่อก่อนดีวันนี้ก็ไม่ดี จังแท้ๆ แต่ก็ยังมานึกให้ปลอบใจตัวเป็นกำลังใจว่ายังดีที่ได้มากราบหลวงพ่อพระพุทธเจ้าและพระเจ้าอยู่หัว วันอังคารที่ยี่สิบสามขึ้นเก้าค่ำ วันนี้พอจะเริ่มทำสมาธิลูกก็มากวนจะให้นอนด้วย ก็เลยใช้กำหนดภาวนาไปจนหลับ วันพุธที่ยี่สิบสี่ ตอนกลางคืนพอเริ่มสักเคจบลูกก็มาเรียกก็เลยภาวนานอนหลับไปอีก กะเอาว่าตื่นขึ้นเช้าจะทำแทนตอนกลางคืนนี้ ก็ตื่นขึ้นตีห้าของวันรุ่งขึ้น ปกติถ้าไม่ไม่มีอะไรจะต้องทำก็อยากจะนอนต่อไปอีกพอนึกว่าจะนอนต่อนอนยังไงก็นอนไม่หลับ ก็เลยลุกขึ้นมาทำสมาธิถวายองค์พระพุทธเจ้า พอใจสบายก็เลยถือโอกาสขึ้นพระกรรมฐานไปเลย ดอกมะลิที่ซื้อมาก็มีดอกรักแถมมาหนึ่งดอก ทั้งๆที่ตอนที่เด็ดก้านมะลินี่ไม่เห็นว่ามีดอกรักไม่ทราบ หรืออาจจะพลาดไม่เห็นไปก็ได้ ทำให้นึกถึงท่านเทพทิพย์ วันนี้อธิษฐานว่าถ้าจะไปขอไม่ให้ล้มจะได้ไหมเอาแค่ทรงตัวนั่ง เพราะคิดว่าเผื่อว่าเราจะไปเที่ยวคราวไหนถ้ามีคนนั่งใกล้ๆมาก จะได้ไม่ทำให้คนข้างเคียงเสียสมาธิด้วยและอีกประการหนึ่ง ก็จะได้ไม่ ไม่มีใครรู้ว่าเราไปเที่ยวหรือไม่ได้ไป เพราะตอนนั้นคิดว่า หลวงไม่ไม่อยากให้ใครรู้เกรงว่าจะเป็นการ อวดอะไรไป เคยคิดที่บันทึกตอนแรกๆก็คิดว่าจะเก็บเอาไว้ เอามา คิดตามภาษาเด็กๆว่าจะเก็บเอาไว้ พิมพ์เป็นหนังสืองานศพของตัวเองคิดว่าจะไปเปิดเผยเอาตอนนั้น คือคือไม่ไม่ทราบเจตนาของหลวงพ่อคิดว่าเราไปได้ก็ตามภาษาของเรา มันไปได้เองจะทำไงได้ไปเห็นอะไรก็เป็นเรื่องของเราท่านมาโปรดอะไรแค่นั้นไม่คิดว่าหลวงพ่อท่านมีเจตนาจะให้ เอ่อเป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วย ตอน ไปทีแรกในวันนี้ เห็นท่านพี่ทั้งสี่พาไปเฝ้าสมเด็จองค์ปัจจุบันเลย วันนี้เห็นองค์ท่านเหมือนพระภิกษุแต่ท่านไม่ได้โกนผม ท่านสวยอิ่ม แสงประกายที่ออกมาเป็นสีทองทองประกายวาวแต่ไม่แสบตา พระเกศาท่านดำสนิทพระพักตร์อูม พระพักตร์ท่านนี่เหมือน รูปของที่แขกเขาวาดมากกว่าที่จะเหมือนพระพุทธรูป ที่เป็นปูนปั้นอะไรนั่น ข้าพเจ้ากราบท่านแล้วก็นั่งมองอย่างเต็มตา ขณะนั้นพอจะนึกถามว่าพระองค์คือพระพุทธเจ้าองค์ที่เท่าไหร่นะ จิตก็บอกทันทีว่าคือพระสมณโคดม ข้าพเจ้าเห็นหลวงพ่อท่านนั่งอยู่ใกล้ๆด้วยเข้าไปกราบหลวงพ่อแล้วก็กราบพระพุทธเจ้าด้วย ความรู้สึก เหมือนกับว่าพ่อและลูกได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมๆกันอยู่ สักครู่สมเด็จท่านก็เสด็จไป ข้าพเจ้าจึงเข้าไปใกล้ๆหลวงพ่อท่านเอามือลูบหัวไล่มาเกือบถึงหลัง ตอนนั้นความรู้สึกอบอุ่นบอกไม่ถูกท่านพูดให้กำลังใจว่า ทำถูกแล้วทำต่อไปเถอะอย่าท้อถอย ตอนนั้นอยากเข้าไปกอดขาท่านแต่ทำไมทำไม่ได้ก็ไม่รู้ทั้งนั้นที่รู้สึกว่าท่านใจดีมาก อาจจะว่าเป็นความเคารพเกรงกลัวท่านมากจนความรู้สึกเกรงใจท่านจริงๆที่จะไปรบกวนท่านอย่างนั้น แต่ว่าความกลัวนั้นไม่มีแล้วทั้งที่ เวลาอยู่ปกตินี่กลัวท่านมาก ข้าพเจ้ากราบท่านแล้วก็ออกมาเพราะว่ามีความรู้สึกเต็มที่ที่ หลวงพ่อท่านได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อท่าน ไปเที่ยวที่ไหนที่ไหนก็ยังไม่อยากไปก็เลยออกจากสมาธิ พอดีลูกมาเรียก ยังจำภาพพระองค์องค์สมเด็จองค์ปัจจุบันที่ติดตาอยู่และนึกถึงพระเมตตาของหลวงพ่อท่านด้วยที่ท่าน โปรดให้กำลังใจอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่ได้พบท่าน มีความรู้สึกคิดถึงท่านมาก ก็ใช้วิธีไปกราบท่านที่วัดบ้างอะไรบ้างแล้วแต่จะเห็นไป วันศุกร์ที่ยี่สิบหกขึ้นสิบสองค่ำมาถึงวัดหลวงพ่อเกือบสามทุ่ม พอเลิกงานก็รีบจับรถเที่ยวสุดท้ายมาถึงมาลงแพที่หน้าตลาด เดินมาทางอาคารเสริมศรี พอดีนึกก่อนที่จะมามาทางด้านนี้ข้าพเจ้าก็นึกว่าถ้าพบหลวงพ่อก่อนก็จะดีหรอกจะได้ขออนุญาตท่านพักที่นี่ใกล้ๆท่าน เกรงว่าถ้าเราไปพักเลยนี่จะเป็นการถือวิสาสะมากเกินไป พอดีเดินมาถึงก็พบพี่น้อยพี่น้อยชะโงกหน้าออกมาถามว่า มาดูว่าใครบอกว่าหนูเองค่ะ สักครู่หลวงพ่อก็โผล่ออกมาพอดีเลยดีใจที่สุดที่ได้เห็นท่าน ท่านถามพี่น้อยบอกว่ารัชนีค่ะหลวงพ่อก็บอกถามว่ามายังไงมากี่คน แล้วท่านก็บอกว่าให้ไปพักได้ เป็นอันว่าข้าพเจ้าก็ขึ้นไปพักที่นั่นอย่าง ไม่ ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจอะไรนัก พออาบน้ำอาบท่าเสร็จก็มาทานข้าวแล้วก็มาฟังเสียงตามสาย วันนั้นยังไม่ได้เริ่มรับศีลแปด คิดว่าเอาแค่วันอุโบสถ ฟังเสียงตามสายวันนี้รู้สึกถูกกับ จริตของตัวเอง ท่านสอนเรื่องกสิณสิบท่านว่าถ้าจะเล่นอิทธิฤทธิ์ต้องทำกสิณให้ได้ทุกกองกองละอย่างช้าไม่เกินสามวัน แต่ว่าอย่านึกว่าเก่งถ้าทำได้นั่นมันด้านโลกีท่านว่า ถ้าจะให้บรรลุมรรคผลต้องจำแบบที่พระพุทธเจ้าสอนลูกชายในช่างทองที่ให้เพ่งกสิณดอกบัว การเพ่งเพ่งกสิณแบบของพระพุทธเจ้าไม่ต้องมีพิธีมาก จับได้ตลอดให้เป็นไปโดยฉับพลันไม่ว่าจะนั่งยืนเดินหรือกำลังเหนื่อยมาหรือเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราคิดจะจับก็ต้องจับได้ทันทีนั่นจึงเรียกว่าใช้ได้ หลังจากจบคำสอนก็มานั่งฝึกมโนมยิทธิอีก ฝึกเอาในห้องที่พัก ฝืนว่าจะคือความรู้สึกไม่ได้ไม่ได้ขอจะไม่ให้ล้มคือเราไปฝืนอันนี้เป็นอาการที่ไม่ดี คือฝืนว่าจะไม่ให้ล้มยิ่งฝืนก็เลยต้องล้มลงไป ขณะที่กำลัง เอ่อทะเลาะกับตัวเองอยู่นั้นว่าจะล้มหรือไม่ล้มอะไรก็มีความรู้สึกวูบออกไปเห็นท่านพี่ทั้งสี่ มาหิ้วปีกสองข้างไปเลยแล้วท่านก็บอกว่าชักช้านัก พอถึงพระจุฬามณีท่านก็ พาไปกราบสมเด็จองค์พระพุทธกัสสป ท่านตรัสว่าการมาวัดครั้งนี้ให้สำรวมกายวาจาใจไว้ให้ดีจะมีการทดสอบด้วยถ้าผ่านลูกก็จะได้เรียนรู้อะไรไปอีก บารมีสิบที่บอกไว้ทำให้เป็นนะแล้วท่านก็ทวนให้ว่ามีข้อไหนไหนบ้าง พอท่านทวนให้จบข้าพเจ้าก็จะมาว่านึกทวนเอง อีกครั้งหนึ่งพอก็นึกได้แค่เก้าข้อ นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกจึงอธิษฐานว่า ถ้าเป็นปัญญาในฌานจริงก็ขอให้รู้ว่าขาดตัวไหน คือตอนนั้นยังมีความ สงสัยอะไรบางอย่างอยู่นิดๆท่านก็พิสูจน์ให้เห็นหลายๆอย่างแล้วก็ถึงได้จึงรับเชื่อรับฟังอย่างเต็มที่ ขณะที่ถามว่าขาดตัวไหนทันใดคำว่าวิริยะก็ปรากฏขึ้นเป็น ตัวอักษรชัดเจน ข้าพเจ้าก็เลยมั่นใจแล้วก็แน่ใจว่า ตัวนี้แหละต้องต้องเป็นตัวที่ทำให้หนักด้วย ก่อนที่จะกลับก็ไม่ลืมแวะกราบหลวงพ่อ คือ ใจอยากเห็นหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วพอนึกจะไปกราบท่านก็เห็นท่าน วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดขึ้นสิบสองค่ำเดือนเก้า ตอนเช้า ตอนหลวงพ่อฉันเช้า พวกเรา พี่ๆเพื่อนๆและข้าพเจ้าได้เข้าไปช่วยในโรงครัวทำอาหาร แล้วก็เลยชวนกันมากราบหลวงพ่อ ที่พี่แนะนำว่าเผื่อท่านจะเมตตาโปรดอะไรท่านก็จะเรียกไปเองถ้าท่านไม่เรียกเข้าไปแล้วก็กราบแล้วก็จะกลับกัน พอดีหลวงพ่อก็เลยเมตตาให้คุยอะไรกันนิดหน่อยถามถึง ให้ข้าพเจ้ามีโอกาสได้ถามถึงผลการปฏิบัติระหว่างที่ไม่ได้พบท่าน ท่านบอกว่าเป็นไง ทำเอ่อทำสมาธิทุกวันหรือเปล่ากราบเรียนท่านว่าทำทุกวันเจ้าค่ะแต่บางวันก็ได้มากบางวันก็ได้น้อย เลยถามหลวงพ่อท่านว่าที่หนู ออกไปไหนๆมานี่หนูบันทึกเอาไว้ จะดีไหมเจ้าคะแล้วเพื่อนๆเขาขอเอาไปอ่านจะได้หรือเปล่าไม่ทราบว่า จะเป็นการ อวดอะไรไปหรือเปล่าหลวงพ่อบอกว่า ได้ได้ให้เขาอ่านกันดีบันทึกเอาไว้บันทึกอารมณ์ไว้ตลอดว่าตอนนี้รู้สึกยังไงอะไรยังไงจะได้คนรุ่นหลังเก็บไว้ให้ลูกหลานอ่านท่านว่าอย่างนั้น เจ้าก็เลย แล้วก็ท่านสอนอะไรอีกหลายๆอย่างท่านบอกว่าตอนกลางวันท่านจะให้เปิดโบสถ์ซ้อมกัน ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบจะทำยังไงก็ ยังไงก็ต้องรับปากหลวงพ่อไว้ก่อนท่านใช้อะไรจะต้องทำให้ได้คิดอย่างนั้นท่านบอกว่าให้ข้าพเจ้า ช่วยนำ เพื่อนๆไปไปฝึกกันในโบสถ์ ก็เลยรับปากรับคำกับท่านว่าจะทำ ขอเล่าจบไว้แค่ตอนนี้ก่อนจะขึ้น ถึงตอนหลวงพ่อให้ฝึกในโบสถ์กัน ในเทปม้วนต่อไปค่ะ